สวัสดีค่ะเพื่อนๆ How are you? วันนี้แคทจังจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้คำศัพท์ในภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย รองเท้า โดยพี่พิมพ์และช่อแก้วสองพี่น้องผู้น่ารัก จะเป็นคนสอนคำศัพท์ให้เพื่อนๆนะคะ พร้อมที่จะเรียนคำศัพท์หรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามแคทจังมาเลยค่ะ
อ้าว พี่พิมพา เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วแม่ไปไหนแล้วล่ะคะ
อ๋อ แม่เพิ่งลงไปข้างล่างตะกี้นี่เอง ไปแต่งตัวเร็วๆเข้าช่อแก้ว จะได้ลงไปข้างล่างกันจ้ะ
เดี๋ยวหวีผมแป๊บหนึ่ง
หวี ภาษาอังกฤษคืออะไรรู้ไหมคะ ใครรู้ยกมือขึ้นเร็ว เก่งมากจ้า น้องๆสะกดตามเลยนะคะ
C O M B อ่านว่า comb แปลว่า หวี
นี่พี่พิมพา ดูกระจกบานนี้สิ ส่องยังไงยังไง ก็ดูสวยเนาะอืม
พี่ว่ากระจกมันหลอกนะช่อแก้ว <laughs> แต่อย่ามัวส่อง mirror อยู่เลย ไปแต่งตัวได้แล้วจ้า
เอ๊ะว่าแต่
M I R R O R mirror
แปลว่ากระจกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่แล้วจ้า พี่ว่าเราไปดูเครื่องแต่งตัวกันดีกว่านะจ้า
หนูๆทางบ้านลองดูนะคะว่า ในตู้เสื้อผ้าหนูมีอะไรกันบ้าง
สิ่งแรกที่ควรใส่ก่อนเลยนะ เราเรียกว่า
Pants
หรือกางเกงชั้นใน
P A N T S อ่านว่า pants
ถัดไปก็เป็น
Vest
หรือเสื้อชั้นใน
V E S T อ่านว่า vest
คราวนี้ไปดูเสื้อที่ใส่ด้านนอกกันบ้างนะคะ
S H I R T อ่านว่า shirt
เสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อที่ต้องติดกระดุม หรือเราเรียกว่า
Buttons B U T T O N S
อ่านว่า
Buttons
ใส่เสื้อเชิ้ตเสร็จแล้ว และใส่เนคไทด้วย จะเท่มากเลยค่ะ ภาษาอังกฤษ เนคไท คือ
Tie T I E อ่านว่า tie
ต่อไปก็
T-shirt
ทีเชิ้ตหรือเสื้อยืดที่น้องๆใส่กัน
T S H I R T อ่านว่า T-shirt
ต่อไปเลยนะคะ
Trousers
หรือกางเกงขายาว สะกดได้ไหมคะ ทีละตัว สะกดไปพร้อมกันเลยนะคะ
T R O U S E R S อ่านว่า trousers
แต่อย่าลืมรูดซิปล่ะค่ะ
Z I P อ่านว่า zip
ต่อไปคือ
Jeans
หรือกางเกงยีนส์
J E A N S อ่านว่า jeans
ถ้ารัดเข็มขัดด้วยแล้วก็จะหล่อระเบิดเลยล่ะค่ะ
B E L T อ่านว่า belt
ถ้าแต่งตัวสบายๆก็ต้องกางเกงขาสั้น
S H O R T S อ่านว่า shorts
ถัดไปกระโปรง
S K I R T อ่านว่า skirt
น้องๆผู้หญิงบางคนอาจจะชอบใส่เสื้อเป็นชุดนะคะ
D R E S S อ่านว่า dress
เวลาหน้าหนาว ส่วนใหญ่น้องๆจะใส่เสื้อกันหนาวกันใช่ไหมจ๊ะ เราเรียกว่าสเวตเตอร์
S W E A T E R
อ่านว่า
sweater J A C K E T อ่านว่า jacket
เสื้อแจ็คเก็ตนั่นเองนะคะ ส่วนเสื้อถักผ่าหน้า เราเรียกว่า
Cardigan C A R D I G A N อ่านว่า cardigan
ผูกผ้าพันคอเพิ่มก็ดีนะจ๊ะ อากาศหนาวจะได้ไม่เป็นหวัด
S C A R F อ่านว่า scarf
ในต่างประเทศ เวลาอากาศหนาวก็จะหนาวมากค่ะ คนส่วนใหญ่จึงนิยมใส่เสื้อโค้ท สะกดยังไงเอ่ย
C O A T อ่านว่า coat
ส่วนถุงมือเราเรียกว่าโกลฟ
G L O V E S
อ่านว่า
gloves
ส่วนสิ่งที่น้องๆผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีกัน นั่นก็คือผ้าเช็ดหน้าไงคะ
H A N D K E R C H I E F อ่านว่า handkerchief
ใส่ไว้ในกระเป๋าหรือว่าพ็อกเก็ต
P O C K E T อ่านว่า pocket
ไหนๆก็สอนเครื่องแต่งตัวมาเยอะแล้ว พี่ขอแถมคำศัพท์เกี่ยวกับรองเท้าให้น้องๆทราบพอสังเขปด้วยแล้วกันนะจ๊ะ อย่าเพิ่งท้อล่ะ สู้ๆนะจ๊ะเด็กๆ คำแรก รองเท้ากีฬา
T R A I N E R S อ่านว่า trainers
รองเท้าปกติ
S H O E S อ่านว่า shoes
ถัดมาคือรองเท้าลำลองนะคะ
S A N D A L S อ่านว่า sandals
สุดท้ายคือรองเท้าบูทไงคะ
B O O T S อ่านว่า boots
พี่พิมพ์ แล้วถุงเท้าเนี้ยเรียกว่าอะไรจ๊ะ
ถุงเท้าก็คือ sock จ้ะ
S O C K S อ่านว่า socks
ตอนนี้น้องก็ทราบคำศัพท์ใหม่ๆ เกี่ยวกับเครื่องแต่งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้ากันไปแล้ว เอ๊ะแต่พี่ว่าเราลืมอะไรไปอย่างนะ อ๋อ ใช่แล้วละเราลืมใส่หมวกไง หมวกแบ่งเป็นหมวกแก๊ป
C A P อ่านว่า cap
และหมวกปีกกว้าง
H A T อ่านว่า hat
ทบทวนดูกันอีกครั้งนะคะ
Comb mirror pants vest shirt buttons tie T-shirt trousers zip jeans belt shorts skirt dress sweater jacket cardigan scarf coat gloves handkerchief pocket trainers shoes sandals boots socks cap hat.
ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปสนุกๆจาก Kid Cat ที วี และแคทจังเพิ่มเติม ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ